พวกนี้มันแม่นไผวะ ดังแล้วบ่นี่ กูคือบ่ฮู้จักนะ ดังแล้วบ่นี่ ขอโทษเด้อกูบ่ดังดอก แต่เพลงกูมันฝังอยู่ในหัวมึงแล้ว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  พวกนักเลงคีย์บอร์ดกูบ่สนใจมึงดอก ถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่พวกกูบอกกระจอกเอง กูจะเห็นในสิ่งที่กูมัก และกูจะเสียใจในทุกคนที่กูห่างเอง
แรปเป็นประจำพวกกูแรปกันทุกวันถ้ามึงยังเป็นแบบนี้มึงคงตามกูบ่ทัน yeah ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอเริ่มแรปและแต่งเพลงย้อนว่าอิวสลิกกูไม่จัดการโทรก็เซ็นแล้วกูก็พักผ่อนกูเป็นคนที่ผิวดำแต่กูก็นิสัยดีถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่กูก็มีของเวลาที่กูนั้นแรปเขาบอกว่าติดหูแต่ว่ากูนั้นแต่งเองว่าจำเป็นต้องมีคู่ลูกเคยใส่มองนั่นแหละคือแกงกูเวลาคือขนองกันพากันเมาในสตูบอกได้ที่มันดิดมากูบอกเลยว่าอย่าฟังที่มึงนั้นเฮ็ดแบบนี้มึงคิดว่ามึงนั้นสิดัง skill ของมึงกับกูห่างกันคนละชั้นเดี๋ยวพวกกู100 ล้านหวังว่ามึงที่ตามทาง
เด็กอมมือให้มึงอยู่ซื่อๆฝากอย่าบอกเหตุแต่กูยังคงแลนตามฝัน He said forever He said forever เพราะชีวิตจริงมันบ่คือกับในละครถ้ามึงคิดว่ามันง่ายก็แค่ไปฝันก่อนนอนคุย Fuck you มึงเกาะกระแส ตอนนี้พวกมึงมันขี้แพ้
กูภาษาไทยมึงบอกกูเสียสัตว์เกิด อันนี้กูฮ้องเพลงกูบ่ได้ขายระเบิด กูแรปอังกฤษก็ได้ถ้าพวกมึงนั้นเข้าใจไอ้40 45 and the 40 45 40 24 and the 46 shot 40 24 and the 40 suicide 44 ฟันฟูดฟิลโฟไฟเป็นจังไดที่กูแรปไปพวกมึงเข้าใจบ่ พวกมึงเข้าใจบ่เอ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 
ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอ
ดังแล้วบ่นี่ ดังแล้วบ่นี่ กูบ่แม่นดอกดารา กูเป็นคนธรรมดา กูเริ่มไปจากศูนย์ กูแต่ไปฮอดร้อย จากที่เคยกินเกลือ แต่ตอนนี้กูกินก้อย แต่ก่อนกูบ่เคยใส่สร้อย แต่ตอนนี้กูมีฮอตเพชรพอ พวกนักเลงคีย์บอร์ดกูบ่สนใจมึงดอก ถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่พวกกูบอกกระจอกเอง กูจะเห็นในสิ่งที่กูมัก และกูจะเสียใจในทุกคนที่กูห่างเอง
แรปเป็นประจำพวกกูแรปกันทุกวันถ้ามึงยังเป็นแบบนี้มึงคงตามกูบ่ทัน yeah ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอ
กูดังกว่ามึงนะพันเท่าบ่เห็นกูดังมึงนั่นก็เริ่มเห่าแล้วมึงอีสานที่บ่มีไผเอาเพราะ skill ของมึงนะมันก็เริ่มเก่าเอ้ย ที่เว่ามานั่นก็เพียงลอยๆบ่อยากเอ่ยปากเว้าเพราะว่ากูเด็กน้อย แค่ตามฝันแล้วก็คอยไป ถึงว่ามันบ่สำเร็จแต่กูก็ภูมิใจ
กูนั้นภูมิใจ เวลากูท้อกูยังมีคนให้กอด และมีคนที่คอย support บ่คือมึง ที่ขาดความอบอุ่น สอดพุ่นและสอดพี่ไปมาอยู่หัน
กูมาแบบบิ๊กแบงผมมึงต้องพลิกแพลงแล้วกูแม่งโคตรแทงแต่ผมมึงโคตรปลอมเอ้ย คิดจะด่ากูให้มึงเศร้าซารามกูมันคมคือดาบคาตานาวัดกับกูอีแดทูโซฟลากูพร้อมจะเซมึงให้ไปจากโลกซาเตรียมตัวมาก็จะดีดกูมาพอมึงตายแล้วว่าเจ็ดเคขี้ยามันมึงอยากโดนว่าไอ้สันควานจิกอ่อนช็อกแล้วก็ซิกออนช็อกแดกหัวเสือกูบ่แดกน้ำก๊อกเอ้ย กูได้หมดถ้ามูกูเปิดแล้วกูพร้อมตามบ่จำเป็นต้องสิกสับพวกกูบ่ลงทางกูคนเก่ามันตายไปนานแล้วแต่เมื่อวันตอนนี้โคตรมาแล้วพวกกูอยากขึ้นงานใน
ดังละวะดังละวะเอ ดังละวะดังละวะเอ
กำลังนั่งอยู่
จะได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยไหวเถิน
กำลังนั่งอยู่
ไปแน่โอ้ยกินปิ้งปลา
กำลังนั่งอยู่เองว่ะ
มันสิติดอยู่บ่ฮะ
บ่ส่งนะ
บ่ส่งได้กิน ไปไหมบ่ได้ข้าวดอก
ไปไปไป